ปาดตรงนี้ก็ เสร็จแล้วครับ ตัวดีด้วยเลยครับ ใช้ได้ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเขาได้ไหมเนี่ย โอ้ยจะมาตัดผมซะหน่อยนะ
ปัดตรงนี้นิดนึงนะครับ ปัดออกครับ
โอ้
โอเคครับเสร็จแล้วครับลุกเลยครับ
นี่ มานั่งตรงนี้ก่อน
50 บาทครับ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะคล้ายๆ อ้าวการ์ตูนแบทแมน แบทแมน นั่นอะไรนะ
Water ลาลา
นี่เลือกหลายทรงจังเลยเลือกไม่ถูก
คือว่าจะเลือกไหนก็เลือกได้เลยนะครับ
อ๋อเหรอครับโอเคครับ นี่คือทรงของเราเอาทรงนี้ ทรงขี่ม้าเนี่ยมันม้าจังเลยอ่ะ นี่เลยทรงจะเลือกไม่เอาวันนี้ก็แล้วกัน ประธานาธิบดี
โอเคครับได้ครับ
หรือว่า
ฮะ
เอาวันนั้นแหละ
โอเคครับ
อะไรนะครับ
ใส่เสื้อด้วยครับ
ครับผมครับ โอ้มีใส่สบายสบาย
ฉีดสเปรย์นิดนึงนะครับ
อ่านแบทแมนต่ออ่านแบทแมน ตรงนี้
นั่งหน้าตรงครับ
นะ
นั่งหน้าตรงหน่อยครับ
ก็จะดูแบทแมน
เราจะเริ่มตัดที่ตรงนี้หน้าตรงครับ โอ้
โอ้ย
เฮ้ยมีคนโทรมาเหรอ รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว
อ่านเป็ดแมน โอเค อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เอ้ย มาตัดผมให้ผมกัน ไปไหนเคยโทรศัพท์เหรอ โอ้ ผมยังไม่ทันเวลานะเนี่ย สิ จะเป็นร้านตัดผมต้องหาอะไรทำซ้อมไปก่อนใช่ไหม เจ็บเจ็บเจ็บ เชิญนะครับเชิญนะครับนั่งตรงนี้นะครับ
คือว่าคุณจะแบบแกช่วยตัดแต่ในเรื่องการนะแกคือว่าต้องไปช้อปปิ้งนะคะเร็วๆเลยนะคะที่กลับมาแล้วนะคะทำตัวดีๆนะลูก
มองลายนะลุงสายเขียว
ไม่ตัดซะดีๆนะหนูน้อย
เจอแล้วแต่ลุงเลย
ตัดตรงไหนก่อนนะตัดตรงไหนก่อนนะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ติดนี้นะนี่
อะไรของลุงเนี่ย
งานไง เจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะ
อ่านการ์ตูนอยู่ไม่เห็นนะ
งั้นเอา ตรงนี้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวงงกันสิงงมืออาชีพก็ทำกันเห็นไหม
ลุงยังไม่ทันเวลาแล้วเลยอะไรของลุงเนี่ย
เนี่ยครับ เวลา จะไปไม่ทันงั้น เอาเรียบง่ายสบายสบายเฉียวเฉียบเลยนะหนูน้อยนะ
แล้วแต่ลุงเลย
จึ๊บจึ๊บ ค่อยๆดูค่อยๆเตรียมนะ เอาข้างหน้าออกด้วยจะเป็นซูเปอร์แมน โอเคหมุนมาตรงนี้ดูเลยหนูน้อย
เฮ้ย
เป็นไงดู
อะไรของลุงเนี่ยฮะ
เตียนก็ทำกัน
เอ๊ะ มันลุงตัดผมจริงวะ
อ๋อปลั๊กยังไม่ได้เสียบนะ เอาอย่างนี้เสียบปลั๊กก่อนนะว่าใจ
เสียบเร็วๆลุง โอ้โห
ปลาไม่มีอะไรครับ
คนหล่อมาแล้วขอส่องกระจกหน่อยหล่อเปล่า
สบายดีครับส่องกระจกตามสบายหล่อดีครับผม
เออ
ไปนั่งตรงโน้นเลยนะครับอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวตกคว่ำเลยมันมีเวลาอยู่นะครับโอเคต้องรอนะครับเป็นคิวเลยครับ
โอเคครับ อะไรนะ เมื่อกี้กูได้ยินนะอย่าให้รู้นะว่าด่า
ตัดเลย เมื่อมันแหว่งแล้วก็จัดเต็มเลย เล็มข้างหน้าออกเลยเนี่ย เล็มออกละ เนี่ยเรียบร้อยไง
อะไรเนี่ยอ๋อ
ขัดหญ้าเลยไง
เออลุงก็ดีนะมันเฟี้ยวดีอ่ะ
ถ่ายหญ้าออกอ่ะมันเปรี้ยวใช่ไหมหนูน้อยโอ้ยใจกว่า
คุณที่ผมจะเข้ามาแล้วก็จะคิดว่าเสร็จหรือยังคะ
ไม่มีอะไรครับคุณแม่ เปรี้ยวดีอ่ะ
นี่นะคะตังค่ะ
โอเคอ่ะ
เอาไป20ค่ะ
กูได้ตังค์ด้วยไหม
ทั้งหมด 20 นะคะโอเคครับ
ไอ้หนุ่มน้อยจะบอกแม่นะ
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวกันหน้ามาใช้บริการใหม่ค่ะ
แล้วโดนเนี่ย ตาย